บันทึกการเดินทางแสนเอื่อยในต่างโลกตอนที่ 2 ตัดมาที่ตอนเช้า พวกพระเอกก็กำลังกินขนมปังอยู่นะครับ ซึ่งขนมปังเนี่ยมันมีขนมปังขาว ขนมปังดำ ขนมปังธัญพืชนะครับ ซึ่งพระเอกก็คิดว่ามันยังขาดอะไรไปสักอย่าง พอคิดไปคิดมานะครับ ก็เลยตัดสินใจ ถ้าหาซื้อไม่ได้งั้นก็ทำขึ้นมาเองแล้วกัน จากนั้นเมื่อกินเสร็จนะครับ ก็ได้เดินทางไปที่ร้านขายขนมปังนะครับ แล้วก็ได้บอกกับพนักงานว่าที่นี่สามารถทำขนมปังแบบนี้ได้ไหม และพระเอกก็ได้เอาของบางอย่างมาให้พนักงานครับ ซึ่งสิ่งที่พระเอกให้ไปก็คือแยมนะครับกับคัสตาร์ดนะ ซึ่งพนักงานเนี่ยเขาทำไม่เป็นนะครับ พระเอกก็เลยจะสาธิตให้ดู หลังจากสาธิตให้ดูนะครับ พนักงานก็ทำเป็นแหละ จากนั้นพระเอกก็เลยได้เอาไส้ถั่วดำออกมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ให้ช่วยกันทำทั้งหมดเลย ซึ่งพวกเด็กๆก็ช่วยทำนะหลังจากขนมปังอบเสร็จนะครับ ทุกคนก็ได้มาชิมแล้วก็แบบ ชอบมาก ทีนี้เจ้าของร้านครับก็เลยบอกว่าขอซื้อสูตรได้ไหม แล้วก็รายได้เดี๋ยวจะแบ่งให้ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าสามารถนำไปขายได้เลย เพราะตัวเองก็ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้จากโลกที่แล้วเนาะที่พระเอกเคยอยู่ ตัดกลับไปที่กิลด์นะครับพระเอกเช็ค status ตัวเองนะครับโอ้ยเวลเพิ่มไวมาก ซึ่งพนักงานต้อนรับเนี่ยก็ได้บอกว่าสำหรับหน้าใหม่เนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับ จากนั้นก็เลยได้แนะนำไปเขาวงกตนะครับ ซึ่งเขาวงกตเนี่ยมันก็คือ dungeon ครับ ซึ่งพระเอกสามารถลงได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหลายวัน เมื่อพระเอกฟังอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจจะไปนะครับ แล้วก็ตัดมาที่เขาวงกตนะครับ ซึ่งพระเอกลงไปเนี่ยได้3ชั้นแล้ว เพราะว่าเอเลนและเอลิน่าเนี่ยบอกทางนะครับ และพวกเธอ2คนเนี่ยคือชี้ไปทางเดียวกันด้วย ซึ่งพอเดินไปได้สักพักนะครับ ก็ได้เจอ monster นะครับตัวตุน แล้วเบก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันคือ monster ตัวตุน พวกเธอสามารถสู้กับมันได้ ซึ่งยังไม่ทันบอกเสร็จนะครับ ก็คือถูกเอเลนและเอลิน่าเนี่ย ถีบตายไปแล้วนะครับ และ monster เนี่ยก็ได้สลายหายไปนะครับ และเอเลนกับเอลิน่าเนี่ยก็ตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมมันถึงหายไป พระเอกก็ได้อธิบายให้ฟังนะว่า ใน dungeon เนี่ยถ้า monster ตายมันก็จะสลายหายไป แต่สิ่งที่จะได้มาแทนก็คือของที่มัน drop ทิ้งไว้ จากนั้นเอเลนและเอเลน่าเนี่ยก็ได้หาของที่ drop ไว้ครับ ซึ่งของที่ drop ไว้เนี่ยก็คือหนวดตัวตุ่นครับ ก็คือพอพระเอกเห็นแล้วก็แบบน่าจะไม่ได้อะไรหรอก จากนั้นก็ได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็ได้หยุดพักสถานที่หนึ่งหยิบเตาออกมาครับ แล้วก็มาทำอาหาร ซึ่งอาหารที่ทำนะครับเป็นหม้อไฟนะ พอกินเสร็จแล้วก็เข้านอนนะแล้วพอตื่นเช้ามาก็ผจญภัยต่อนะครับ ก็สู้กับ monster ไปได้ของ drop มากมาย ถึงเวลาพักก็พัก พักเสร็จแล้วก็นอนนะครับ จนวันหนึ่งนะครับ ได้ไปเจอห้องลับ แล้วก็มีกล่องสมบัติอยู่นะครับ พอพระเอกตรวจสอบเสร็จเนี่ย ก็ได้ให้เด็กๆเปิดนะครับ พอเด็กๆเปิดเสร็จปุ๊บก็รู้สึกดีใจนะครับว่าได้เจอสมบัติแล้ว แต่สมบัติที่พวกเธอเจอเนี่ยคือมันเป็นแค่พวก potion นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยมันยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ จากนั้นนะครับก็ได้มี monster นะปรากฏตัวมาด้านหลัง พอพวกเด็กๆเห็นนะครับก็ตกใจแล้วก็จากนั้นก็ได้เข้าไปกระโดดถีบเนี่ย monster ก็ตาย พอพระเอกเห็นว่ามี monster มาข้างหลังก็ และไปขอบคุณพวกเด็กๆนะครับที่ช่วยปกป้องเขาพระเอกก็ได้คิดในใจนะครับว่า sense การต่อสู้ของพวกเด็กๆเนี่ยไม่ใช่จากการฝึกฝน แต่คือตอนนี้พระเอกก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมพวกเด็กๆเนี่ยถึงแข็งแกร่ง ซึ่งเรื่องที่เทพแห่งลมเนี่ยกังวลก็น่าจะเป็นเรื่องพวกเด็กๆมาก ซึ่งพระเอกก็ดีใจนะครับที่แบบไม่ถูกพวกที่มีอำนาจจับตัวไปและใช้เป็นแรงงานครับเป็นทาสอะไรพวกเนี้ย จากนั้นก็มี monster เข้ามาโจมตีเรื่อยๆนะครับ พอถึง monster ผึ้งนะครับเข้ามาโจมตี พอพระเอกประเมินแล้วเนี่ยพวกเด็กๆสามารถสู้ได้ก็เลยให้พวกเด็กสู้นะครับ ซึ่งพวกเด็กๆเนี่ยจัดการยากพอสมควรนะครับ ใช้ skill ขว้างแล้วก็ขว้างไม่โดน เตะต่อยก็ไม่โดน เพราะว่าพวกมันลอยได้นะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ แล้วก็ได้เอาของที่ drop เนี่ยมาให้พระเอกนะครับ ซึ่งของที่ drop เนี่ยเป็นน้ำผึ้งนะครับ พอรู้ว่าเป็นน้ำผึ้งแล้วเนี่ยก็เลยคิดที่จะไปกำจัดอีกนะครับ เพื่อจะได้น้ำผึ้งมาเยอะๆนะครับ หลังจากได้น้ำผึ้งมาเยอะนะครับ ก็ได้เริ่มทำอาหารนะครับและใช้น้ำผึ้งเนี่ย ราดไปที่ตัวอาหาร เมื่อทานเสร็จนะครับ ก็ได้เดินทางไปถึงห้องบอสเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้เปิดประตูเข้าไปข้างใน จากนั้นประตูก็ปิดนะครับ จากนั้นนะครับบอส dungeon ก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเป็นหนอนดินนะครับ จากนั้นนะครับก็ได้ให้พวกเด็กๆเนี่ยออกไปหลบก่อน เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง จากนั้นนะครับพระเอกก็ได้จัดการบอส ก็คือง่ายมาก ชิวๆจัด และก็ได้ของ drop จากบอสนะครับ หลังจากนั้นก็ออกจาก dungeon นะครับ ซึ่งพอพวกเด็กๆออกมาเนี่ยก็หันไปทางเดียวกันครับ แล้วก็ชี้บอกว่า มีหมาตัวหนึ่งกำลังมองมาอยู่ ซึ่งพระเอกก็แปลกใจนะครับว่า เอ้ยทำไมพวกเด็กๆถึงไม่แบบกระโดดเข้าไปต่อสู้นะครับ ซึ่งไอหมาตัวเนี้ยมันคือ สัตว์ของพระเอกนะครับ ก็คือพวกเทพเตรียมไว้ให้นะครับ และหมาตัวเนี้ยก็คือเฟรเร็วนะครับ เลเวล30คือสัตว์ในตำนานนะครับ จากนั้นพระเอกก็เรียกหมาเข้ามานะครับ แล้วก็ได้แบบใช้คำสั่งแบบนั่งข้อมือแล้วพวกเนี้ย แล้วก็ได้ลูบหัวมันนะครับ ซึ่งพอเด็กๆเห็นเนี่ย ก็คืออยากทำบ้าง อิจฉานะครับ จากนั้นพวกเด็กๆก็ได้บอกนะครับ แล้วชื่อของสัตว์ตัวนี้ล่ะพระเอกจึงได้ตั้งให้ชื่อว่าจูนนะครับ แล้วก็ได้เดินทางกลับไปที่เมืองนะครับ จากนั้นพระเอกก็ได้ให้สัตว์เนี่ยเข้าไปหลบอยู่ในเงานะครับ ซึ่งพวกเด็กๆเนี่ยก็ถามว่าทำไมไม่เอาเข้าไปด้วย ซึ่งสัตว์ตัวเนี้ยมันเป็นเฟรนริวนะครับ พระเอกก็เลยแบบถ้าเอาเข้าไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้คนอื่นตกใจ จากนั้นนะครับพระเอกก็ได้เดินทางไปที่โบสถ์แล้วก็ได้ไปพบเทพแห่งลมนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปเนี่ยแล้วเฟรนเร็วเนี่ยส่งมาให้เหรอ ซึ่งเทพแห่งลมเนี่ยก็คือแบบรู้สึกโกรธนะครับ แบบว่าโอ๊ยทำไมส่งของไปให้เร็วจัง ก็คือเฟรนเร็วที่ส่งไปนะครับ คือไม่ใช่ของเทพลมนะครับ แต่เป็นเทพแห่งน้ำ เทพแห่งลมก็เลยแบบโกรธนะครับว่าเอ้ยส่งไปตัดหน้าเขา ซึ่งเทพแห่งลมก็ได้บอกไปนะครับว่าเทพแห่งน้ำเขาขอบคุณที่ช่วยรับเด็กสองคนนี้ไป เขาก็เลยส่งเฟรนเร็วไปให้พระเอกนะครับ เป็นของตอบแทน และเทพแห่งลมก็บอกไปนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าที่ทุ่งหญ้านอกเมืองเดี๋ยวเขาจะส่งสัตว์เลี้ยงไปให้ด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะครับ เทพแห่งลมก็คือส่งของอย่างอื่นไปด้วยใน Inventory นะครับพระเอกก็เลยบอกว่าโอ๊ยให้เยอะขนาดนี้จะดีเหรอ ซึ่งเทพแห่งลมก็ได้บอกว่าดีแล้วครับ รับไปเถอะ ถ้าไม่รับผมจะโกรธด้วย จากนั้นพระเอกก็ได้กลับโรงแรมแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็ตื่นไปทีหนึ่งตอนเช้านะครับที่ทุ่งหญ้านอกเมือง จู่ๆก็มีเสือและนกนะครับ นกนี่น่าจะเป็นเหยี่ยวนะ ไม่ใช่การวาร์ปก็คือเหมือนแบบเสกขึ้นมาเลยครับ ซึ่งพวกเด็กๆกับพระเอกเนี่ยคือตกใจเลยนะครับ แล้วก็จบไปในตอนที่2นะครับ